สวัสดีโซเชียลมอมอกลับมาแล้วมอยังไม่ตายกลับมาแล้วคุณแม่จ๋ากลับมาพร้อมกับลูกนะคะอเมริกันบูลลี่ อีแม่ อย่าดิ้น เหม็นมากตอนนี้เหม็นยังกะ เขาเรียกว่าอะไรอาหารทะเลนะคะเหม็นมากนะคะไม่ได้อาบน้ำนานมากแล้วก็ คุณแม่ ขนร่วงเยอะมากแม่จ๋าขนแบบห่างกันขนโควิดสุดๆคุณแม่จ๋าของดิบของดีไม่ได้มีมะม่วงกับแตงโมนะช่วงนี้นะเดี๋ยวเราจะใช้ของดิบของดีของเราหนึ่งเดียวในจักรวาลคุณแม่คะนอกจากหนูแล้วนั้นนี่ก็เป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นค่ะคุณแม่คะลอกเลียนแบบไม่ได้ค่ะคุณแม่ขั้นตอนแรกในการทำความสะอาดอุ้ย ดิ้นหาแม่สตินะคะอ้าวคุณแม่ค่ะพูดกับลูกนะคะขั้นตอนแรกและขั้นตอนเดียวที่เลิศมากเป๊ะปังอลังการคุณแม่จ๋า โอ้โห ยิ่งอาบยิ่งนุ่มจ้ะแม่ยิ่งอาบยิ่งสะอาดจ้ะแม่จ๋าไม่ได้อาบน้ำมาเป็นเดือนใช้ครั้งเดียวก็พอค่ะคุณแม่ขาเอาให้นุ่มเอาให้หอมเอาให้สะอาดค่ะคุณแม่ป๊าด โอ้ยดำมากคุณแม่นี่คือเครื่องการันตีว่าไม่ได้อาบน้ำนานมากคุณแม่จ๋าหอมห่วยห่วยขึ้นดั้งเลยค่ะแชมพูน้องหอมนะคะอ้าวเดี๋ยวล้างไปก่อนนิดนึงตัวใหญ่ตัวใหญ่อาบหลายรอบได้คุณแม่แต่ถ้าตัวเล็กรอบเดียวก็พอนี่อุ้ย ตอนแรกนะแม่นะเดี๋ยว ตอนแรกขนติดมือมาเป็นกำตอนที่สองมันจะไม่ติดมือแล้วเพราะว่าแชมพูของเรามันจะเฮ็ดให้ขนเก่ามันหลุดร่วงออกนะคะให้ขนใหม่งอกขึ้นมาแข็งแรงเงางามวาซานนี่แชมพูของคอยถูลงไปเลยค่ะแม่ ราวนมนะคะอยากให้ขนแข็งแรงอาบทุกวันค่ะแม่นี่อุ้ย มอกลับมาแล้วกลับมาพร้อมความนุ่มความหอมเบิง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 ถูให้ก่อนถูให้ก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยสุดปังมากอาบได้ทุกสายพันธุ์ตั้งแต่2 เดือนยัน200 ปีจ้ะแม่ถูไปค่ะถูได้ทุกส่วนของร่างกายนะคะ ในหงในหัวได้หมดค่ะแม่อุ้ย เบิงเบิงเบิงเนื้อแชมพูไหม เนื้อแชมพูแบบว่าเนียนนุ่มแล้วก็หอมแล้วก็เข้มแล้วก็ข้นนะคะถูลงไปเลยค่ะตรงไหนเหม็นถูตรงไหนคันๆตรงไหนสกปรกตรงไหนดำๆแม่จ๋าถูจุ๋ยถูดากอู้หู ดากดำค่ะแม่ถูลงไปจ้า โอ้โห แชมพูเหมาะสำหรับหมาเหม็นคาวเหม็นสาบเหม็นกุยไซค่ะรับประกันความหอมจ้ะแม่ใส่ลงไปค่ะอ้าวเรียบร้อยนะคะเห็นไหมฟองสะอาดมากนะคะ ไม่ทำให้เกิดการแห้งกระด้างของผิวหนังนะจ๊ะยิ่งอาบยิ่งนุ่มยิ่งชุ่มยิ่งชื่นว้าย รัวมากค่ะแม่รัวมากค่ะอ่ะ อาบให้ก่อนล้างทีนี้ก็ล้างนะคะถูๆขยำตรงไหนเหม็นตรงไหนคันตรงไหน สกปรกนะคะถูๆขยำขยำไปเลยจ้ะเสร็จแล้วล้างน้ำเปล่าออกค่ะ อ้าวล้างได้ในหูในหือล้างเลยค่ะในหัวล้างเลยจ้ะ อ้าวเห็นไหมแม่เห็นไหมผิวหนังสะอาดขึ้นมาแล้วเห็นไหม เนี่ยตอนแรกนะแม่นะ ตอนแรกลูบเข้าไปนะขนนี่เต็มมือแม่ดูตอนนี้แม่ดูตอนนี้ 2-3 เส้นติดมือมากระปิดกระป๊อด สุดปังมากเห็นไหมเอาถูหน้าถูตาค่ะ นะจ๊ะ นี่แบบนี้ โอ้ย ถ้าเกิดว่าน้องหมานะคะ คัน เกา มีเห็บด้วยมีหมัดด้วยต้องขั้นตอนต่อไปค่ะคุณแม่ กระมังกับกล่องสีฟ้ายาวิเศษเห็นนะเห็นนะคุณแม่จ๋าเลขที่จดแจ้งใบอยู่ในนี้ กระมังน้อยๆครึ่งฝาพอกระมังใหญ่ๆ1ฝาวันนี้กระมังน้อยเอาครึ่งฝาพอแม่เทลงไปในกระมังก่อน อาบยังเหล่งยังด่วนอาบยังไวแล้วเติมน้ำลงไปให้เต็มกระมังค่ะ แป๊บเดียวค่ะ ใช้เวลาเพียงน้อยนิดแต่ได้ความสะอาดนะคะแล้วก็เห็บหมัดคันเกาไม่มาวุ่นวายกับหมาเราแน่นอน100 ล้านเปอร์เซ็นต์จ้ะนี่ได้มาเสร็จมันจะเป็นแบบ น้ำขุ่นๆแบบนี้นะคะเห็นบ่แน่เห็นบ่แน่เห็นบ่แน่เห็นบ่ไม่มีฟองนะคะแต่นี่มันเป็นฟองน้ำ แล้วเราก็ราดลงไปค่ะแม่ นี่เห็นบ่เห็นบ่อีนางคันอีนางคันหูคันค่ะ เนื่องจากว่าแม่ไปราดนานนะคะไม่ได้ดูแลลูกว่าซ่านนะคะลูกก็เลยคันขี้กากจอลูกว่าซ่านคุณแม่ราดลงไปเลยค่ะราดลงไปตรงไหนคันตรงไหนเกายาแลนหนีรีลูกนี่ก็ได้ ราดลงไปแบบนี้ค่ะขยำขยำในรูหูนะคะขยำขยำแบบนี้ค่ะแม่ไม่หูไม่ได้หูนะคะบนไหนคันราดลงไปบนนั้นค่ะปากคันหอยคันคุณแม่ค่ะราดลงไปเลยค่ะขี้ตะแลคันราดลงไปค่ะหางคันราดลงไปค่ะ แบบนี้แล้วแม่ก็ขยำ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  ขยำขยำค่ะ โอ้ย เมื่อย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 ยำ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 แบบนี้ให้ทั่วไม่ต้องหมักไว้ข้ามวันข้ามคืน ล้างเลยค่ะ ขยำให้ทั่วประมาณสัก 1-3 นาทีแล้วล้างออกค่ะแม่ ล้างออกแบบนี้ค่ะ ลดคันทันทีเห็บหมัดตายเกลี้ยง ลาดออกค่ะ โอ้ยยังดวนเลยได้แม่นี่ยังดวนได้เนี่ย อ้าวล้างให้ทั่วค่ะเสร็จแล้วเช็ดตัวพรึบเช็ดตัวแล้วสมมติว่าเช็ดตัวเช็ดตัวไดขนเก็บเข้าห้องเรียบร้อยค่ะคุณแม่ค่ะคุณแม่ค่ะง่ายมากดูแลหมาที่น่ารักแบบง่ายที่สุดในจักรวาลคุณแม่จ๋าเดี๋ยวจะจัดให้อุ้ยแชมพูเฮียอีแม่สร้างมั่นนะคะเซตนี้แม่จ๋าสีเหลือง1ขวดสีฟ้า1ขวดสำหรับน้องหมาคันเกาขี้เรื้อนเชื้อราคุณลูกค้าคะจาก670 บาทไม่รวมส่งวันนี้ใครเห็นคลิปวิดีโอนี้พิมพ์เลข6ใต้คลิปวิดีโอนี้600 บาทจัดส่งฟรีพิมพ์เลข6จ้าเซตนี้สำหรับรักษาขี้เรื้อนเชื้อราเห็บหมัดใช้ได้ทุกสายพันธุ์นะคะเอาบัตรที่นี่พิเศษก็ดันก็ได้ แชมพูน้องหอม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 แชมพูที่ไม่มีใครเหมือนและก็ไม่เหมือนใครหอมนุ่มในขั้นตอนเดียวขวดเดียวนี้ปกติ1ขวด390ลูกค้าจ๋าใครอยากได้โปรนี้พิมพ์เลข4ใต้คลิปวิดีโอนี้ 1,000 บาทจัดส่งฟรีพิมพ์เลข4 4ขวด 1,000 บาทจัดส่งฟรีพิมพ์เลข4ปังมากแม่เซตนี้บำรุงขนขนหนาขนนุ่มตัวหอมสะอาดสุดปังมากแม่ จบค่ะ